หลักเกณฑ์การเลือกสถานที่และบุคคลที่ควรเสพและไม่ควรเสพพิขุทั้งหลายพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยวนปัตคือป่าทึบแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอสศวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตระโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุ ก็ยังไม่บรรลุทั้งจีวรบินทบาดเสนาสะนะขิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบัรพชิตพึ่งแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตก็หามาได้โดยยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนพึ่งหลีกไปเสียจากวันปัตตนั้นอย่าอยู่เลย ภิกุทั้งหลายอันหนึ่งภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยวนณปัตแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอาสววะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุแต่ว่าจีวรปินทบาทเสนาสนะ คิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตหามาได้โดยไม่ยากภิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเราเป็นผู้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้เพราะเหตุแห่งบินทบาตก็หามิได้เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งกิฬานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารก็หามิได้ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วพิกุนั้นพึงหลีกไปจากวันปัตนั้นอย่าอยู่เลยพิขุทั้งหลายพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยวัณปัตแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสะวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตระโยคคัเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุแต่ว่าจีวรบินทบาทเสนาสะนะคิลานะปัจจัยเพสั์บริขารอันบรรพชิตพึ่งสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นหามาได้โดยยากพิกุทั้งหลายพิกุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่า เรามิได้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบินทบาทเพราะเหตุแห่งเสนาสนะเพราะเหตุแห่งคีลานะปัจจัยเพสัตบริขารครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วพิขุนั้นพึ่งอยู่ในวนปัตนั้นอย่าหลีไปเสียเลยพิขุทั้งหลายอันหนึ่งพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยวนณปัตแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ตั้งมัน่นอสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตรักโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุทั้งจีวรบินทบาดเสนาสนะคีลานะปัจจัยเพสัชบริขารอันบรรพชิตพึงสวงสหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นก็หาได้โดยไม่ยาก พิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วพึงอยู่ในวัณปัต้นจนตลอดชีวิตอย่าเหลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตระโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ยังไม่บรรลุทั้งจีวรบินทบาทเสนาสนะคีลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึ่งสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตก็หามาได้โดยยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน พึ่งหลีกไปเสียจากหมู่บ้านนั้นอย่าอยู่เลยภิกุทั้งหลายอันหนึ่งพิกุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตระโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุ แต่ว่าจีวรบินทบาทเสนาสนะคิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตหามาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเราเป็นผู้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้เพราะเหตุแห่งบินทบาทก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้เพราะเหตุแห่งกิฬานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารก็หามิได้ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วภิกขุนั้นพึ่งหลีกไปจากหมู่บ้านนั้นอย่าอยู่เลยพิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมัน่นอสศวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุแต่ว่าจีวรบินทบาทเสนาสะนะคิลานะปัจจัยเพสัตบริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นหามาได้โดยยากพิกุทั้งหลาย พิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเราม่ได้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบินทบาทเพราะเหตุแห่งเสนาสนะเพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วพิขุนั้นพึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั้นอย่าหลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายอันหนึ่ง พิกุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตรักโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุทั้งจีวรบินทบาดเสนาสนะคีลานะปัจจัยเศสัต์บริขาร อันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นก็หาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วพึงอยู่ในหมู่บ้านนั้นจนตลอดชีวิตอย่าหลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตระโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ยังไม่บรรลุทั้งจีวรบินทบาดเสนาสนะคิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตก็หามาได้โดยยากพิขูทั้งหลาย พิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนพึ่งหลีกไปเสียจากนิคมนั้นอย่าอยู่เลยพิขุทั้งหลายอันหนึ่งพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ไม่ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตระโยคคักเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุแต่ว่าจีวรปินทบาทเสนาสนะคิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตหามาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่า เราเป็นผู้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้เพราะเหตุแห่งบินทบาทก็หามิได้เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้เพราะเหตุแห่งคิลานปัจจัยเพศสัตว์บริขารก็หามิได้ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วภิขุนั้นพึ่งหลีกไปจากนิคมนั้นอย่าอยู่เลยพิขุทั้งหลายภิขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมัน่นอสาศาวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุแต่ว่าจีวรบินทบาทเสนาสนะคีลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขาร อันบรรพชิตพึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นหามาได้โดยยากภิกุทั้งหลายพิกุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเรามิได้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบินทบาทเพราะเหตุแห่งเสนาสนะเพราะเหตุแห่งคีลานะปัจจัยเพสั์บริขารครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว พิขุนั้นพึ่งอยู่ในนิคมนั้นอย่าหลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายอันหนึ่งพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตรักโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ ทั้งจีวรบิณทบาทเสนาสนะคีลานะปัจจัยเภสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นก็หาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วพึงอยู่ในนิคมนั้นจนตลอดชีวิตอย่าหลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายพิขุในกรณีนี้ เข้าไปอาศัยนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอสาาวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ยังไม่บรรลุทั้งจีวรบินทบาทเสนาสนะคีลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรปชิต พึงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตก็หามาได้โดยยากพิกุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนพึงหลีกไปเสียจากนครนั้นอย่าอยู่เลยพิกุทั้งหลายอันหนึ่งพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตตรโยคัเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุแต่ว่าจีวรปินทบาทเสนาสนะคิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิต หามาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเราเป็นผู้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้เพราะเหตุแห่งบินทบาทก็หามิได้เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้เพราะเหตุแห่งกิลานะปัจ,จัยเพศสัตว์บริขารก็หามิได้ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ภิกุนั้นพึ่งหลีกไปจากนครนั้นอย่าอยู่เลยภิกขุทั้งหลายภิกุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุ แต่ว่าจีวรบินธบาศเสนาสนะคีลานะปัจจัยเพสัตบริขารอันบรรพชิตพึ่งสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นหามาได้โดยยากพิขุทั้งหลายพิกุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเรามิได้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบินธบาทเพราะเหตุแห่งเสนาสนะ เพราะเหตุแห่งคิลานะปัจจัยเพสัต์บริขารครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วพิขุนั้นพึ่งอยู่ในนครนั้นอย่าหลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายอันหนึ่งพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยนครแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตรักโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุทั้งจีวรบิณทบาตเสนาสนะคีลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นก็หาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้ว พึงอยู่ในนครน,นั้นจนตลอดชีวิตอย่าหลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยชนบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตระโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ยังไม่บรรลุ ทั้งจีวรบินทบาทเสนาสนะคิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรปชิตพึ่งสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตก็หามาได้โดยยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนพึ่งหลีกไปเสียจากชนบทนั้นอย่าอยู่เลยพิขุทั้งหลาย อันหนึ่งพิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยชนบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตระโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุแต่ว่าจีวรปินทบาทเสนาสนะ คิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงงแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตหามาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเราเป็นผู้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้เพราะเหตุแห่งบินทบาทก็หามิได้เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งกิฬานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารก็หามิได้ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วภิกขุนั้นพึงหลีกไปจากชนบทนั้นอย่าอยู่เลยภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยชนบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมั่น อาสะวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตตรโยคักเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุแต่ว่าจีวรบินทบาทเสนาสะนะคิลานะปัจจัยเพสั์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นหามาได้โดยยากพิกุทั้งหลายพิกุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่า เรามิได้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบินทบาทเพราะเหตุแห่งเสนาสนะเพราะเหตุแห่งคีลานะปัจจัยเพศัชบริขารครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วพิขุนั้นพึ่งอยู่ในชนบทนั้นอย่าลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายอันหนึ่งพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยชนบทแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตรักโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุทั้งจีวรบิณฑบาตแสนาสนะคีลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นก็หาได้โดยไม่ยาก พิขุทั้งหลายพิกขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วพึงอยู่ในชนบทนั้นจนตลอดชีวิตอย่าหลีกไปเสียเลยภิขุทั้งหลายภิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยบุคคลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้น และอนุตระโยคัคเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ยังไม่บรรลุทั้งจีวรบินทบาทเสนาสะนะคิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตก็หามาได้โดยยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน พึงหลีกไปเสียจากบุคคลน,นั้นอย่าอยู่เลยพิขุทั้งหลายอันหนึ่งพิขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยบุคคลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ไม่ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ไม่ตั้งมัน่นอสวะที่ยังไม่สิ้นก็ไม่ถึงความสิ้นและอนุตระโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็ไม่บรรลุ แต่ว่าจีวรบินทบาทเสนาสนะคิลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตหามาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเราเป็นผู้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรก็หามิได้เพราะเหตุแห่งบินทบาทก็หามิได้ เพราะเหตุแห่งเสนาสนะก็หามิได้เพราะเหตุแห่งกิลานะปัจ,จัยเพศสัตว์บริขารก็หามิได้ครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วภิกุนั้นพึ่งหลีกไปจากบุคคลน,นั้นอย่าอยู่เลยภิกุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยบุคคลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้ จิตที่ยังไม่ตั้งมั่นก็ตั้งมัน่นอสะวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตตรโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุแต่ว่าจีวรบินทบาตเสนาสะนะคีลานะปัจจัยเพศสัตบริขารอันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นหามาได้โดยยากพิกุทั้งหลาย พิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วคิดว่าเราไม่ได้ออกจากเรือนบวชเพราะเหตุแห่งจีวรเพราะเหตุแห่งบินทบาทเพราะเหตุแห่งเสนาสนะเพราะเหตุแห่งคีลานะปัจจัยเพศสัตว์บริขารครั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้วพิขุนั้นพึงอยู่ในบุคคลน,นั้นอย่าหลีกไปเสียเลยพิขุทั้งหลายอันหนึ่ง พิกุในกรณีนี้เข้าไปอาศัยบุคคลแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้จิตที่ยังไม่ตั้งมัน่นก็ตั้งมัน่นอาสวะที่ยังไม่สิ้นก็ถึงความสิ้นและอนุตรักโยคะเขมธรรมที่ยังไม่บรรลุก็บรรลุทั้งจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคีลานะปัจจัยเศสัตว์บริขาร อันบรรพชิตพึงสแสวงหามาเพื่อเป็นบริขารของชีวิตนั้นก็หาได้โดยไม่ยากพิขุทั้งหลายพิขุนั้นพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้แล้วพึงอยู่ในบุคคลน,นั้นจนตลอดชีวิตอย่าหลีกไปเสียเลย